สวัสดีทุกคนจ้า มาเบิ่งงานลอยกระทงนะคะเพื่อนๆนะคะ เข้ามาดูงานลอยกระทงกลางวันเนี่ยเดี๋ยวจะมาลอยกระทงกลางวันเนี่ยเฮาเออ ขี่มอเตอร์ไซค์มาจ้ะ มอเตอร์ไซค์ซิ่งมานะคะ ไป <laughs> ไปดูงานกันเรา ลอยกระทงก่อนละเฮามีกระทงมานี่ละ มีกระทงมาพร้อมเด้อที่ทำกระทงนั่นแหละ เพื่อนไปดูกันเฮา ความสุขของแต๋ว จัดไป <laughs> เอามอเตอร์ไซค์จอดทางคุณเด้อเพื่อนๆ จอดอยู่นู่นเด้อยี่สิบบาทนะคะ ตอนนี้อยู่เชียงรายเด้อนี่จะบอกให้เด้อนี่เรามาเที่ยวนะคะ กลางคืนคนเยอะแยะนะคะแต่ตอนนี้เขาไอ้นี่กัน คนบ่มีดอกอืม แต่ยันนี่มาก่อนเพื่อนเดี๋ยวมาเบิ่งนี่ก่อน เบิ่งป้ายก่อนเด้อนี่ลอยกระทงนะคะ เอองานลอยกระทงเบิ่งก่อน มันคือแสงเขาที่ว่า ลอยกระทงหกเจ็ดสิบเจ็ดเพิ่นว่า นี่มีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตพร้อมด้วยเนี่ย เห็นบ่ คอนเสิร์ต ฮ่าฮ่าไป โอ้รถเบนซ์รถเบนซ์จะเหยียบคอข่อยรถเบนซ์ บางคนเขาก็ขี่บ่จอดนะเขาบ่จอดเขาขี่ไปเรื่อยๆแต่เขาบ่เขาบ่ได้เขาเขาเขาต้องจอด เช่นสิบบาทเอ็นสิบบาทหมูปิ้งห้าบาทฮะหมูปิ้งห้าบาท ปิ้งหอย กลางคืนเนี่ยจะคึกคักเพราะว่าตอนนี้มันยังบ่นั่น เพราะว่าน้ำมันท่วมเขาบ่ค่อยคึกคักกันเท่าใดดอกเนาะ บ่ค่อยคึกคักแม่ค้ายิ้มเป็นแป้นเนี่ย ขายของ อืม แล้วหมูปิ้งหมูปิ้งหมูย่างไก่ย่างโอ้ยขนมไม่อยากรส กินบ่หวัดบ่ไหว กินไม่หวานมาหวาน เห็นแล้วก็บ่อยากเลยเนาะ โคตรเขียวโคตรเขียวมันว่า โคตรสีมันงามเนาะ สีมันงามเนาะ นี่ขนมปังมากแม่ว่ะ ขนมปังมากแม่ยี่สิบยี่สิบยี่สิบอืม ทีนี้เขาขายแบบนี้กันหมดแล้วนะเพื่อนๆเนาะ เห็นบ่ ขายแบบนี้กันหมดแล้ว นี่จะทำแม่นตั้งหน่อยเดี๋ยวก่อน ทำคอนเทนต์ตั้งหน่อยด้วย ฮ้อนนะเพื่อนๆแดดเนี่ย จัดมาก เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจถูกใจไหมเอ่ยเบิ่งนี่นะ เยอะแยะไปหมดเลย ใส่รองเท้าอีหยังโอ้ยนี่นี่เนาะใส่รองเท้าก็ลืมมา <laughs> ตลกดีว่ะ <laughs> ใส่รองเท้าก็ลืม <laughs> ร้อน <laughs> อากาศร้อนมากอากาศร้อนมากนะคะ ยี่สิบบาทเองผัดไทย นี่หยังกันแล้วเนี่ย มันนั่นนี่นี่มาซื้อกางเกงแล้วตรงไหนวะตัวละร้อยนี่มั้งอะ แมนแมน อืม อยากกินสังไอ้นั่นอะไอ้ขนมไอ้นั่นอะ เป็นกำลังใจ มีแต่คนเบิ่งยายนีเว้ย มียายนีคนเดียวเหรอมั้งเนี่ยทำแบบเนี่ยมั้งเนี่ยสงสัยวะ นี่ก็สนดอก <laughs> ยายนีไม่มีสนนะคะ เบิ่งยายนีเด้อเด้อ เบิ่งหน้ายายนีหน่อยติ โอ้โหดูหน้ายายนีหน่อยสิ เป็นอะไรยายนี นี่ ยายนีมาเดินนะคะ มาเดินชม ชมตลาดนะคะ ตลาดลอยกระทงเชียงราย เออเชียงราย เชียงรายเชียงรายนะคะงานงานลอยกระทงในนี้จะมาลอยกระทงก่อนเพื่อนแล้วบ่เห็นมีกระทงขายเลยเนี่ย โอ้ มีกระทงขายนะเนี่ย เป็นกำลังใจ มันมีกระทงกระเทงขายด้วยเนี่ย <laughs> ดีดีดีนะทำทำมาเองนะเนี่ยโอ้ ทำมาเองเนาะนี่ อืมแต่บ่ทำเองเนี่ยยุ่งเลย โอเคนะคะ เอาเสืองามๆเดี๋ยวจะไปเบิ่งเสืองามๆเดี๋ยวก่อนเด้อ เสือตัวละร้อยร้อยเองนะ นะเสือตัวละร้อยตัวละร้อยนะ เดี๋ยวขากลับก่อน กระเป๋างามๆสวยๆ กางเกงอย่างคนน่ะกางเกงไงเนี่ยกางเกงเย็น เนี่ยชุดเนี่ยสวยเนี่ย สวยชุดเนี่ยสวย แต่เราใส่บ่ได้เดี๋ยวนี้แต่ก่อนใส่สวยใส่ได้ ติ้งนิ่งติ้งนิ่ง โอ้เสื้อนั้นอุ่นดีเนาะนุ่น โอ้ยเสื้ออุ่นดีเนาะ น้อยเถอะเดี๋ยวจับจับเบิ่งนี่นี่จะอุ่นดีเนาะเสื้อผ้านี่เนาะ โอ้ก็เป็นชุดอย่างนี้ โอ้มันผ้ามันนั่นมันนั่นว่ะ ตัวละร้อยห้าสิบ มันคือมีน้ำนะตรงเนี้ย มีหมวกเลยหนึ่งร้อยบาท สามตัวร้อยกางเกง เหมือนยาสูบป่ะ เนี่ยตัวห้าสิบบาทเนี่ย เราจะมาซื้ออยู่เนี่ย มันนั่นมันประมาณตัวห้าสิบมัน นี่ มันมันมีหัวรูด โอ้มันมีหัวรูดวะ ขาบ่คือกัน ขาบ่คือกัน ที่สองนี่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 ซื้อแบบนี่นี่ สองตัวร้อยห้าสิบนี่มันนั่นชื่ออยู่ นี่นี่ซื้อตัวเดียวพอ เพราะมันมีอยู่แล้วไง จ้า ทำงานแล้วจ้า นี่เขาซื้อไปยังซี่แล้วเขามาขายยังซี่แล้วเนาะ เนี่ยตัวเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยนี่มันมีหู ตัวห้าสิบบาท นี่มันมันมีนั่นแต่เดี๋ยวเดี๋ยวขากลับ เห็นละตัวห้าสิบบาทเห็นละ เห็นละเห็นละ เมื่อกี้โตตัวไหนไม่รู้อะ หอมปลาหมึกหอมปลาหมึก หอมปลาหมึกหอมปลาหมึกหอมปลาหมึก นี่สีถ้วยร้อยเวลาห้าสิบบาทเนี่ยโอ้เนาะเขาทำ ละเอียดมากเลยเนาะ ทำละเอียดมากๆเลยอะ ใจเย็นที่สุดเลยของพวกนี้เนาะดูดิ เบิ่งเขาทำนะ
น้ำเงี้ยวมีเนอร์
ตัวนี่น้อยหน่อยๆละเอียดมาก ดูดิ เล็กมากเลย ละเอียดยิบเลยโหนี่น้ำลำไยค่ะ ลำไยจริงนะลำไยปลอม <laughs> ลำไยปลอม <laughs> ไม่ใช่ของจริง ลำไยก็เอามาเอกกายตะแลงโอ้มีของกินแซ่บๆนู่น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  อืม น้ำตาแดงน้ำพริกตาแดงสิบห้าบาทกระปุกหนึ่งอ่ะโอ้ลูกชิ้นลูกชิ้นจัมโบ้นี่ จัมโบ้ค่ะจัมโบ้ จ้าต้องกินจัมโบ้ไว้นะ จัมโบ้จัมโบ้ เพราะว่าลอยกระทงมาทางพี่คุณล่ะไปเดินก่อนเดินก่อน โอ้นี่มีกระทงขายแล้วนี่ โอ้ย นี่เขาเพิ่งมีกระทงขายนี่
นี่กะเพรามี
นี่กระทงเขามีเพิ่งขายนี่ อืมเจ้าใครยาย
ขอขนมเส้น
อืมใคร
น้ำเงี้ยว
อืม
<coughs> มีแกงมะนุน
แกงหนุน
เออน้ำพริกกะทิ
นี่นี่เขามีขายด้วยเห็นไหมนี่
<coughs> แกงมะนุน
เห็นไหม เขามีขายด้วยของเรามีมาแล้ว บาท โอ้ยมีเนี่ยมีมาเนี่ย แต่ร้อยก้อนเพื่อนแล้วเนี่ย <laughs> แต่ร้อยก้อนเพื่อนแล้ว
ทอดไข่จ้า
อืมมันร้อยขายแล้วก็จะร้อยแล้วเนี่ย <laughs> ขนมนี่นะกินดีขนาดเลยเนี่ยละลายลิ้นเลยเนี่ย
เหลือกระทู้อยู่ตัว
<laughs> ขนมราคา
มัน ยังไม่หมดเลยยังอีกตัวนึงอ่ะ
ดีนะยายเนี่ยเข็นมาขายเนาะ
ซื้อมาวันนั้นยังอีกตัวนึงอ่ะ
ยายเพิ่นก็เข็นขายเนาะ นี่เขาว่ามาทั้งพี่เด้อนี่เลี้ยวทั้งพี่เด้อนี่ลอยกระทง แล้วนี่เบิ่งก่อนเบิ่งมันรอบๆก่อนมันมีอหย่างนะแถวเนี่ย เขาจะได้บ่ต้องเดินบ่อย ยายเขาลอยกระทงกันตรงนี้เหรอ บ่แม่นตรงนู้นนะตรงนี้แม่นบ่
ตรงนี้
โอเค
ตรงนู้น
ฮะ มีตรงนู้นกับตรงนี้เหรอจ้ะ หนูจะลงตรงนี้แหละลอยก่อนเพื่อนเลย <laughs> ทำมาเอง ลอยก่อนเพื่อนเหรอเดี๋ยวเบิ่งเขามันมีอย่างอยู่ตรงนี้ โอ้เขามีอย่างอ่ะมีดนตรีบ่ นี่เขามีดนตรีเหรอนี่กระทงกระทง
มันนี่พูดอ่ะ
นี่มึง ยายแกก็ดีดีเนาะเบิ่งไปเก็บของ ลอยกระทงมีนักหงนักห้องมีเอ้ยสารพัดนักห้องเด้อ บางนี่ตรงนี้มีอย่างเนี่ย <laughs> หมาเพิ่นหนัก มีอย่างโอ้มีแชมพูมียาสระผมตรงเนี้ย มหกรรมสินค้าราคาถูกว่าซานตาย่อยกันหมดแล้วเนี่ยไม่ได้หลับไม่นอน <laughs> เออเขามีของนี่โอ้ย มหกรรมสินค้าถูกนะจ๊ะนะจ๊ะ ให้ชมกันดิ โอ้โห อืม สิบห้าบาทจัมโบ้จัมโบ้เลย จัมโบ้จัมโบ้ ก็เพิ่นซื้อมาหลายๆเนาะมันก็จะขายถูกเนาะอืม มาก้มนี่ใครต้องการเครื่องดื่มจัดไปจัดไปอย่าเดินไปเบิ่งเด้อมันไม่อย่างเลยนี่ มันไม่อย่างดอกแต่เขาจะเดินเบิ่งซื่อๆว่ามันไกลส่ำใดออกกำลังกายเนาะลืมใส่รองเท้าเบิ่งสิใส่แตะมาเสยด้วยเนี่ย คนอะไรเนี่ย มีหยังล่ะมีทหารหยังครับเนี่ย มีทหารด้วยเฮ้ย มีทหารด้วยนะ มันโรงเรียนทหารบ่เนี่ย อยู่แถวเนี่ย เป็นกำลังใจแต่กลางคืนนี่คึกคักดินี่ วันนี้บ่คึกคักดอก นี่ เบเกมเล่นเกมบ่ หนึ่งร้อยห้าหนึ่งดอกหนึ่งร้อยห้าสิบเพิ่นว่า สามดอกโหสามดอกยี่สิบเดี๋ยวนี้ <laughs> บ่คือแต่ก่อนไหมอันนี้สามดอกยี่สิบบาทนี่ นี่นี่ก็เล่นเกมเท่านี้ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาก็ได้แต่ว่าเมาเดินดีกว่านี่โอ้นี่ หนูเข้ากันแล้วนี่พวกเล่นเกมไม้ละสิบอย่างคือบ่ฮู้อย่างเนาะนี่มีทหารเด้อก็เรียนโรงเรียนทหารตัวนี้เนาะ ยายมันเป็นโรงเรียนไอ้ทหารเหรอ โอ้ โอ้โรงเรียนอยู่ข้างในนี่เอง นี่มีเกมมีหยังสารพัดแถวนี้เด้อก็อยากเล่นเกมเนี่ย มีเกมด้วย สามดอกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ยัง อดหลับอดนอนกันนะ อดหลับอดนอนกันน่าดูเลยเนี่ย โอ้มีอย่างเนี่ย เดี๋ยวมันมีงานอีกเด้เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีงานอีกเด้เนี่ย มีตุ๊กตาตุ๊กตูนโอ้ลงทุนกันหลายเด้เนี่ย นี่อย่างนั้นหนูมันตัวเป็นล้มตายแล้วมั้งน่ะ <laughs> มันห้อนมัน กุ๊ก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 มันห้อนมัน อืม มันเป็นล้มตายแล้วมั้งวานนี่ โอ้มันไม่สุดเลยเนาะ นี่ยังเนี่ย ยังคนเนี่ย โอ้ปลา ปลาเล็กปลาน้อย อืมมีปลาตักปลา ไม่ตักโอ้ชื่อปลา ตักปลา สสวยงาม ไม้ละสิบบาทหกไม้ห้าสิบ ตักปลาไม้ละสิบบาท ก็ตักก็ไปเลี้ยงบ่เนี่ย ฮะ เขาไปเลี้ยงหรือไง มัน ตักนี่หมายความว่าอะไรเราซื้อไปตักบอกเอาไปเลี้ยงเหรอ โอ้ปลาเขาเอาไปเลี้ยง ปลาเขาไปเลี้ยง เราก็ไม่รู้เนาะ อืมไปฟุ้นเว้ย นี่โรงเรียนทหาร <laughs> ต้นต้นคำคำนะพ่อเนาะ คนจะหลาย อันนี้มันยังอันนี้อยู่มันฮ้อน มีใครมา เราก็เดินมาทางนี้ เดี๋ยวเราจะเป็นลอยกระทงก่อนเพื่อนด้วยนะคะ นี่เห็นปะ นี่สิลอยกระทงนะมันมันจะลอยกระทง จำนวนบัตรมันน่ะขึ้นโอ้ยแต่ก่อนเนี่ยขอย่านสิตายได้เนี่ย โอ้ย กลัวมาก ไปอยู่โอ้ยเวียนหัวเดี๋ยวนี้โอ้ยสบายค่ะ กินยาเวียนหัวแล้วขึ้นได้แล้วบ่ย่านดอกเพราะนั่งเครื่องประจำแล้วแต่ก่อนโอ้ย เนี่ยเนี่ยนี่คือหมุนเนี่ยเวียนหัวเนี่ย โอ้ยเดินมาใส่รองเท้านี่มาเชย รองเท้านี่มาเชยเลย มันขายอย่างคนเนี่ย มันไม่ขายดอกโอ้เขาทำเล่นลูกปั้นลูกวัด ห่อนยังฮาเลย ไปทางบุญดีกว่าห่อนห่อน ส่งมาทางพี่ ห่อน ห่อนร้อนร้อนร้อน ทหารเขาฝึกบางทีฮ้อนจะตายบางคนมันเป็นลมมันเนี่ยเนาะ เพิ่นใส่คุ้มเนาะ บางที จักรยานไฟฟ้า ใส่คุ้มเมื่อยแล้วติ <laughs> มันต้องคำๆนะยายเนาะขายของมันฮ้อนนะตอนนี้ ขายหยังขายปลา ปลาฮ้อนๆยังบ่ตายไปเนาะ โอ้หกร้อยอย่างของเขาเนี่ยแพงแท้ โอ้ปลาลูกโบง มีแต่ปลาของตัวนี้ เดี๋ยวนี้เบิ่งงานนี่แล้วนี้ก็สิไปตั้งบนโต นอนกันเนี่ยนอนกัน โอ้ทำกระพุ้งกับเขากินกันพร้อมนี่นี่ ชีวิตแม่ค้านี่มันไปทัวร์แน่นอนเพื่อนๆเนาะ ตุ๊กตาตุ๊กตุนนะ โอ้ ให้ฟรีก็บ่เอาดอกตุ๊กตานี่ ให้ฟรีก็เบาดอกอืม ให้ฟรีก็เบา ตุ๊กตา ตุ๊กตาตุ๊กตุน เด็กน้อยก็บ่ค่อยชอบนะตุ๊กตาเป็นเด็กน้อยก็บ่ค่อยชอบเท่าใดนะตุ๊กตาตุ๊กตุน ชอบหยังบ่ชอบรองเท้ากับห่ม ห่มโอ้ยมักหลายแท้ ร่มร่มก็รองเท้านะโอ้ยรองเท้าส้นสูงนะ
ค่ะขายยี่สิบ
เป็นเด็กน้อยนะ เป็นเด็กน้อยนะ โอ้ย ใส่ ใส่ของเขาเขาจอดนะใส่ของเขาเรื่อยๆเลยนะเออ ใส่จอดเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยละเออ ชอบรองเท้าส้นสูง โอ้ยมักหลายรองเท้าส้นสูงน่ะ ชอบแท้ๆไปลอยกระทงเหรอ ใครมาลอยเขาก็ลอยก่อนละ
ห้าถุงอะ ร้านน้ำเมื่อกี้ ห้าถุงสี่เหรอ
เขาสิบ่กิ้ง เขาสิบ่กิ้งลงน้ำบ่ดอกมันฮ้อนจังซี่ฮะ มันลอยตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งดูมันมีที่ลอยบ่เนี่ย มันก็เป็นจังซี่ เบิ่งดิ เพราะมันมีสองที โอ้ยมันแม่นบ่เฮ้ย แต่หลายเวียนหัวแต่กิ้งกรุยกรุยลงน้ำนี่นี่ แต่กลางคืนน่ะเขาเปิดไฟมันสวยอยู่ เนาะ ลอยก่อนเพื่อนละเฮาอ่ะ ตั้งใดล่ะลอยก็ได้ แม่นบ่ล่ะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย แม่นบ่ แม่น้ำกกเด้อเนี่ย วัดเชียงรายไหนบางที่ก็ไปลอยทางแทนที่จะทำที่ลอยลอยเนาะ โอ้ยทำอย่างสิ ลอยตรงไหนเนี่ยมันจะเดินหัวทิ่มหัวต่ำนะ โอ้ นี่ลอยทางไหนเนี่ย หืม โอ้ยตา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 ย ไปทางไหนล่ะแม่ใหญ่ โอ้ตาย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 โอ้เขาลอยกันแล้วตัวเนี่ยเขาก็มีลอยด้วยนี่ อืมเขาก็ลอยกันอยู่ด้วยนี่ เนาะ เขาก็มีลอยกันอยู่ด้วยนี่ เห็นบ่ มาอย่างนี้จะมันก่อนเด้อ ตั้งกล้องเด้อ หาที่ตั้งกล้องเหมาะๆก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆเอ้ยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้ว น้ำแม่น้ำกกเด้อนี่ โอ้ยน้ำก็ขาวจั๊วเลย งามขาวขาวเด้อเพื่อนๆเลย เรียกน้ำสดใสนะคะอืม นี่ยังเรือบืดๆเลยนะ มันมันบืดใส่ข่อยเด้เรือเด้อ เห็นข่อยบ่เนี่ย มันหล่นเด้อ น้ำเนาะ นี่ก็จะลอยกระทงแล้วเด้อ เพื่อนจ๋า โอ้ย อากาศก็เย็นแท้เนาะ โอ้ยเนาะเย็นแท้ ลอยกลางคืนกันลอยกลางวันเนาะ โอ้ย ว่ากันไป ดูนะ ลมมันจุมุยจุมุยอยู่ เดี๋ยวก่อน นี่กระทงข่อยเห็นบ่ โอ้ยเดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวซ้ำนี่ก่อนเด้อเพื่อนๆเนาะ เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อเดี๋ยวข่อยจะทำคลิปสั้นเด้อ เอาซ้ำนี่ก่อนข่อยจะลอยกระทงแล้วเด้อเอาซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆโอเคเด้อนี่กระทงข่อยอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวข่อยเอาซ้ำนี่ก่อน เดี๋ยวข่อยจะลอยอยู่ อืมโอเคนี่ก่อนนะ โอเคนะจ๊ะ